วันนี้ผมไป ตลาดนัดนะครับเจอผู้ปกครองท่านหนึ่งหลังจากที่ผมไลฟ์วันนั้นว่า มีเด็กดมกาวเยอะ นะครับผู้ปกครองท่านนี้ก็เลยเดินเข้ามาหาผมแล้วถามว่าลูกเขาก็ติดกาวจะทำยังไงดีนะครับเนื่องจากอยู่ในตลาดนัดเนาะ ผมก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงก็ฟังเธอ พูดนะครับก็รับฟังด้วยดีเพื่อให้เธอบรรเทาความทุกข์ลง ก็เลยวันนี้ก็อยากจะไลฟ์บอกเธอด้วยแล้วก็บอกผู้ปกครองนะฮะที่มีลูกติดสารเสพติดนะฮะว่าจะทำยังไงวันนี้ อาจจะไม่คำตอบที่ที่ใช่ที่สุดนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นคำตอบที่สามารถบรรเทาทุกข์ท่านได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากมาไลฟ์หัวข้อว่าถ้าลูกติดกาวติด สาม เค ดมทินเนอร์เนี่ยผู้ปกครองควรทำยังไงนะฮะ ข้อแรกที่ผู้ปกครองควรทำก็คือ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะครับครับก็คือข้อแรกเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเลิกคิดว่า สมาชิกในครอบครัวเนี่ย เอ่อเป็นตัวปัญหาอันนี้มันผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราคิดว่าลูกเราเนี่ยเป็นตัวปัญหาแน่นอนเขาจะเป็นตัวปัญหาพลังงานจะเคลื่อนไปในจุดที่เราสนใจ ถ้าเราคิดว่าเขาคือตัวปัญหาเนี่ยแสดงว่าเราเราเริ่มผลักความรับผิดชอบให้อยู่ที่ลูกเพราะว่าลูกที่มีพฤติกรรมที่ติดยามีพฤติกรรมเกเรเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อแม่ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะเด็กเนี่ยมันอยู่ในความปกครองของพ่อแม่ดังนั้นวิธีคิดเพื่อแก้ปัญหาก็คือ เราเป็นสาเหตุของทุกๆปัญหาครับอันนี้คือวิธีคิดของฮีโร่ของคนที่รับผิดชอบคนที่รับผิดชอบครับ คนกลุ่มนี้มีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสังคม อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในสังคมเขาบอกส่วนมากมีนิสัยของเหยื่อนิสัยของเหยื่อก็คือหนึ่งเหยื่อเนี่ยจะโทษจะบ่นจะอ้างนะฮะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวก็จะโทษเราเป็นจากลูกเป็นจากสามีที่ไม่ดูแลเป็นจากครูที่ไม่ดูแลดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าผู้ปกครองนะสวัสดีเพื่อนนกนะครับ ผู้ปกครองที่ มีลูกดมกาวอยู่เนี่ย ถ้าหันมารับผิดชอบบอกว่าฉันเป็นต้นเหตุของทุกๆปัญหาแล้วเริ่มยอมรับตัวเองนะฮะ มาเป็นมาอยู่ในพื้นที่ของความรับผิดชอบคนที่รับผิดชอบเขาจะเป็นแบบนี้ครับเขาจะไม่เปลี่ยนคนอื่นแต่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างถ้าเป็นแม่นะฮะถ้าลูกติดกาวก็ต้องดูว่าเอ๊ะ เราเนี่ยเพราะอะไรลูกเราถึงไปติดสารเสพติด เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองไหมนี่คือพื้นที่ของความรับผิดชอบครับเพราะคนที่มาจากพื้นที่ของความรับผิดชอบพื้นที่นี้เนี่ยคนเขาจะสร้างเขาเรียกว่า intrinsic motivation สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้คนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบหรือพื้นที่ของผู้ให้เนี่ยเขาจะให้กำลังใจคนอื่นได้ ให้ความรักให้การช่วยเหลือแต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ของเหยื่อเราจะโทษบ่นอ้างสุดท้ายปัญหาก็ไม่ได้รับการแก้ไขนะถึงดังนั้นข้อแรกที่ผู้ปกครองควรทำได้นะครับขอบคุณที่ทุกท่านกำลังรับชมนะครับคุณกุ้ง สิ่งแรกที่เราจะทำได้ถ้าลูกติดกาวหนึ่งยอมรับว่าเขาติดและอย่าคิดว่าเขาตัวปัญหาครับ เอาปัญหานั้นเป็นปัญหาของครอบครัว พ่อต้องเปลี่ยนแปลงแม่ต้องเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่ในครอบครัวทุกคนต้องมาปรึกษาหารือร่วมกันว่าเราจะทำยังไงกับปัญหานี้ที่ผมเห็นนะครับที่เขาร่วมกันจัดการปัญหาคือถ้าปัญหาลูกเที่ยวนะเขาก็จะมีกฎในครอบครัว โอ้สวัสดีน้องบอยนะครับวันนี้นักนักกีฬา ยอดเยี่ยมของผมมาชมด้วยนะฮะธนสิทธิ์ไม่เจอกันนาน คือ เขาจะสร้างกฎขึ้นมาในครอบครัวครับกฎเนี่ยฝรั่งใช้คำว่า Code of Honor ก็คือกฎแห่งเกียรติยศเมื่อทุกคนในบ้านสร้างกฎขึ้นมานะฮะทุกคนในบ้านจะทำเหมือนกันอย่างบางบ้านเนี่ยเขาจะสร้างกฎว่าทุกคนเนี่ยจะกลับบ้านไม่เกินสองทุ่มครึ่งแล้วพ่อแม่ลูกก็จะเข้าบ้านไม่เกินสองทุ่มครึ่งนะฮะเมื่อผิดกฎครับก็มี กฎกติกามีบทลงโทษแน่นอนครับใน ในพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยถ้ามีรางวัลมีบทลงโทษเนี่ยมันจะจูงใจให้มนุษย์มีพฤติกรรมใหม่นะฮะ ดังนั้นวันนี้ ข้อแรกคือทุกคนต้องไม่คิดว่าเด็กคนนั้นเป็นตัวปัญหาแต่เอาปัญหามาอยู่กับครอบครัวและสร้างกฎของครอบครัวขึ้นมา เมื่อเด็กเมื่อเราสร้างกฎครับเด็กจะเรียนรู้ที่จะมีกฎและกฎเนี่ยแหละครับจะติดตัวเด็กคนนั้นไปนะฮะ ฝรั่งที่เขาสอนให้เราสร้างกฎเพื่อให้สร้างวินัยครับเมื่อวันหนึ่งกฎมันเข้าไปอยู่ในเนื้อในหนังในตัวเป็นตนของเราเนี่ยสิ่งนี้ครับมันจะป้องกันตัวเราจากตัวเราเอง ไอ้ตัววินัยนี่แหละครับดังนั้นข้อแรกเนาะไม่คิดว่าเด็กเขาคือตัวปัญหาและเอาปัญหานั้นเป็นปัญหาของทุกคน สองครับพ่อแม่จะต้องเปิดเผยตัวเองครับมีหลายครั้งที่พ่อแม่อายคิดว่าตัวเองเลี้ยงลูกไม่ดีลูกเลยมีปัญหาอะไรเงี้ยอายปกปิดคอยไปประกันตัวกับตำรวจยิ่งปกปิดครับเด็กจะใช้ช่องว่างตรงนี้ในการที่จะไปใช้สารเสพติดนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมร่วมกันนะฮะ ผมขอไลฟ์ไปเรื่อยๆอาจจะได้ทักบ้างไม่ทักบ้างนะครับไม่มีปัญหานะครับ ครับขอบคุณที่โบกมือทักทาย ดังนั้นวันนี้ ผมอยากบอกท่านว่าข้อแรกเมื่อเรายอมรับปัญหาแล้วฮะ ผมอยากให้อีกข้อนึงก็คือ แน่นอนครับทุกๆปัญหาในครอบครัวเราเชื่อว่ามันเป็นปัญหาของการสื่อสารเมื่อสื่อสารไม่ดีความสัมพันธ์ไม่ดีการสื่อสารที่ไม่มีเนื่องจากคนในบ้านอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีนี่อาจจะเกิดจากปัญหาเศรษฐกิจความสัมพันธ์ส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณธานินสวัสดีครับดังนั้นวันนี้ข้อสามก็คือผมอยากให้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนการสื่อสารครับเป็นการฟังกันให้มากขึ้นแน่นอนครับเมื่อมีปัญหาใดเกิดขึ้นคนเราก็จะหงุดหงิดโมโหอารมณ์เสียทำไมต้องเป็นแบบนี้ ที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับจะมีปัญหาลูกชายกับคุณพ่อนะคุณแม่เนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวกลาง ลูกชายกับคุณพ่อเนี่ยมักเข้ากันไม่ได้นะฮะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเด็กต่อต้านนะครับ ในทางจิตวิทยาบอกว่าการตื่นต้านการต่อต้านคือสัญญาณของการขาดความสัมพันธ์ที่ดีถ้าลูกต่อต้านแสดงว่าความสัมพันธ์มันเสียแล้วครับต้องสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาจะสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาได้หนึ่งจะต้องมีเวลาครับ จะต้องมีความถี่ถึงมีเวลาอยู่ด้วยกันมีความถี่แล้วเวลาคุณภาพเวลาคุณภาพนี้ทำได้โดยต้องมีกิจกรรมร่วมกัน ดูทีวีด้วยกันปลูกต้นไม้ด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันอะไรก็แล้วแต่กินข้าวด้วยกันอะไรก็แล้วแต่ที่มันด้วยกันอันนั้นคือเวลาคุณภาพเพราะว่าเมื่ออยู่ด้วยกันครับ เมื่อมันคุยกันมากขึ้นมันจะเข้าใจถึงบริบทซึ่งกันและกันมากขึ้นนะเด็กจะรับรู้ถึงความรักของพ่อแม่แต่แน่นอนครับมันไม่ได้วันสองวันนะครับดังนั้นวันนี้ถ้ามีปัญหาการใช้สารเสพติดในครอบครัวสิ่งที่พ่อแม่ต้องหันมาแล้วคือต้องหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะเพราะว่า บางคนเนี่ยพยายามไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเด็กเด็กจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมแต่เมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนครับพฤติกรรมจะเปลี่ยนดังนั้นบ้านต้องเปลี่ยนครับพ่อแม่ต้องเปลี่ยนก่อน มันมันแทบไม่ได้ผลเลยนะครับถ้าวันนี้เราพยายามเปลี่ยนแปลงแต่พฤติกรรมเด็กที่มีปัญหามุ่งความสนใจไปตรงนั้นแต่คนในบ้านไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะ เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าเมื่อมีคนในบ้านดมกาวเด็กแค่ม หนึ่งนะครับพฤติกรรมมันยังไม่แน่น เมื่อพ่อแม่ยอมรับปัญหาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่ทักทายด้วยคำที่ดีหัดชื่นชมเขาเพราะหนึ่งเด็กที่ออกไปข้างนอกเขาไม่รู้สึกว่ามีตัวตนที่บ้านนะครับเขาไม่รู้สึกว่าเป็นที่รักนะ พ่อแม่อายที่จะกอดเขาพ่อแม่เนี่ยไม่เคยโดนกอดมาก่อน พ่อแม่ต้องหัดหัดที่จะกอดหัดที่จะสัมผัสนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันสำคัญมากภาษากายมนุษย์มันสื่ออารมณ์ได้ดีมากกว่าคำพูดนะฮะหลายเท่าสีหน้าแววตาเนี่ยดังนั้นดร.อัลเบิร์ตเวลเบียนบอกว่าเวลาเรากอดเนี่ยมันมันสื่อสารได้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำเสียงที่เราสื่อนะน้ำเสียงที่อ่อนนุ่มน้ำเสียงที่ ถ่ายทอดถึงอารมณ์และความรู้สึกปรารถนาดีต่อเขาแต่คำพูดเนี่ยมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับดังนั้นว่าถ้าวันนี้ เปลี่ยนการสื่อสารในครอบครัวพ่อรับผิดชอบว่าเอ้ยที่ที่มีปัญหาเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาจากลูกคนเดียวนะฮะ ถ้าพ่อแม่รับผิดชอบมากขึ้นพ่อก็เลิกเหล้าไปเลยฮะนะเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีแก่ลูกส่วนหนึ่งที่ลูกมีปัญหาผมชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเขาไม่มีต้นแบบไอดอลที่ใกล้ที่สุดของเด็กคือพ่อกับแม่ครับถ้าวันนี้พ่อเป็นต้นแบบไม่ได้รากที่หนึ่งเขาเสียแล้วครับเพราะว่ารากที่หนึ่งของเด็กเขาเรียกว่า self ideal ก็คือเขาต้องมีไอดอลที่เขาเห็นว่าเจ๋งซึ่งเด็กหนีใครไม่พ้นนอกจากครูพ่อถ้าครูพ่อ ไม่สามารถเป็นไอดอลให้เขาได้นะครับแน่นอนเขาจะมีไอดอลเป็นเพื่อนซึ่งไอ้เพื่อนนี่แหละฮะมันก็จะชักจูงอะไรมันก็จะตามเพื่อนไปนะฮะเพราะวัยของเขาต้องเข้าไปหากลุ่มนะฮะ ระยะช่วงวัยที่สองที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเป็นระยะที่เขาจะต้องสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะฮะเมื่อเขาสร้างสัมพันธภาพเขาต้องไปอยู่ในกลุ่มให้ได้เพื่อเอาตัวรอดเมื่อเขาไปอยู่ในกลุ่มครับเพื่อนดมกาวแน่นอนเขาดมกาว ดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าข้อนี้นะฮะเปลี่ยนการสื่อสารของพ่อแม่นะฮะแล้วลูกจะเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะเมื่อสัมพันธภาพดีครับโอ้สวัสดีเพื่อนรันนะครับเมื่อสัมพันธภาพดีเด็กจะเริ่มเชื่อผู้ปกครองครับ เขาจะเริ่มต่อต้านน้อยลงกลับบ้านตรงเวลา เมื่อสัมพันธภาพดีเราจะเริ่มสร้างกฎได้และกฎที่สร้างควรเป็นกฎที่ออกจากพ่อแม่ลูกครับมานั่งล้อมวงกันบอกว่าบ้านเราจะกลับบ้านกี่โมงจะกินข้าวด้วยกันกี่โมงจะทำอะไรด้วยกันบ้าง นี่คือสิ่งแวดล้อมใหม่ที่ยอดเยี่ยมครับซึ่งทุกวันนี้แน่นอนครับ โทรศัพท์มันสำคัญสำหรับทุกคนทุกคนมีโทรศัพท์ให้เล่นมีทีวีให้ดูแต่ถ้าบ้านคุณวันนี้ลูกดมกาวคุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับอันนี้ผมพูดให้กับตอนผู้ปกครองท่านหนึ่งเนาะที่มาขอคำปรึกษาผมซึ่งท่านก็ติดตามผมทางไลฟ์ผมเลยคิดว่าไลฟ์เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญไงฮะแล้วผมไม่มีโอกาสเจอคน พี่ท่านนั้นนะเนาะซึ่งเจอกันที่ตลาดนัดวันนี้ก็ขอเลยส่งไลฟ์นี้ไป บอกเขาว่าหนึ่งอย่าคิดว่าเด็กเป็นปัญหาสร้างปัญหาร่วมกันคือปัญหาครอบครัวลูกดมกาวสองยอมรับเลยครับว่าลูกติดสารเสพติดเพราะว่าถ้าเรายิ่งปกปิดนะครับเด็กยิ่งมีโอกาสไปใช้ข้างนอกสามเปลี่ยนการสื่อสารของพ่อแม่หันมาพูดคุยกันมากขึ้นถามกันมากขึ้นเป็นผู้ฟังที่ดีนะแล้วก็สี่นะครับสร้างกฎในบ้าน กฎในบ้านนะฮะจะสร้างได้ต้องร่วมกันสร้างและไม่ใช่ให้เด็กปฏิบัติตามกฎอย่างเดียวครับพ่อแม่ลูกต้องทำกฎเดียวกันนะอย่างเช่นถ้าพ่อแม่ตั้งกฎวันนี้เราเล่นโทรศัพท์ได้ไม่เกินสองชั่วโมงพ่อต้องเล่นไม่เกินสองชั่วโมงแม่เล่นไม่เกินสองชั่วโมงแบบนี้ถึงจะศักดิ์สิทธิ์นะครับดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าสารระเหยมันเข้ามาเนี่ยมันอันตรายยิ่งกว่าเหล้ายิ่งกว่าบุหรี่คือมันทำลายเซลล์สมองอะเด็กหลายๆคนซึ่งตอนนี้กำลังเข้ามาบำบัดเนี่ยผมผมเชื่อว่ามันมันเป็นปัญหา ของอำเภอเราเลยอะเนาะ จึงอยากจะฝากบอกท่านที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าคนที่ขาย สารระเหยนะฮะท่านถ้าขายให้ต่ำกว่าคนอายุสิบเจ็ดปีท่านมีความผิดนะฮะซึ่งตอนนี้ฮะก็ต้องขอร้องทาง พ่อค้าแม่ค้าเนาะถ้าท่านฟังอยู่นะครับต้องระมัดระวังถามดูให้ดีแล้วเอาไปทำอะไรถ้าต่ำกว่าสิบเจ็ดปีท่านขายให้ไม่ได้เพราะว่าเด็กนะฮะสัมปชัญญะเขายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ความคิดสมองส่วนเหตุและผลยังทำงานได้ไม่ดีดังนั้นเขาจะทดลองทุกอย่างที่ทดลองได้ที่เพื่อนเขาลองดังนั้นถ้าผมเชื่อว่าเงินเล็กๆน้อยๆแค่สี่สิบห้าสิบบาทเนี่ย มันไม่ได้ทำให้รวยขึ้นนะเนาะแล้วผมคิดว่า ท่านก็ไม่มีเจตนาให้ลูกหลานเราที่จะดมสารระเหยหรอกดังนั้นจึงฝากบอกทุกท่านเลยว่าวันนี้ถ้าท่านเป็นร้านขายของนะครับระมัดระวังในการจ่ายสิ่งเหล่านี้เพราะว่าช่วงนี้เข้าหูผมบ่อยมากในเรื่องของสารระเหยนะฮะ และอีกคำแนะนำหนึ่งที่ผมอยากแนะนำผู้ปกครองที่ลูกท่านติดสารระเหยก็คือ อย่าไปรับปากอะไรกับลูกนะฮะ อย่างเช่นมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ย เออถ้าลูกเลิกดมกาวแม่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เราพบว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เด็กไปใช้สารเสพติดได้ง่ายขึ้นนะฮะ หรือว่าการที่ให้คำมั่นสัญญาเด็กๆส่วนมากเขาก็พยายามเลิกสารเสพติดอยู่แล้วผมจะเลิกผมรับรองผมเลิกแน่นอนผมเป็นคนดีละซึ่งการที่เขาพยายามให้คำมั่นสัญญาแบบนี้ถ้าเขาพยายามเลิกแต่แน่นอนครับเขาไม่สามารถห้ามใจและเลิกยาเสพติดได้โดยลำพังเพราะธรรมชาติของจิตใจคนที่ติดเนี่ยคือมันอยากครับเมื่อมันอารมณ์อยากมันมีเงินมันมีเพื่อนมันมีช่องทางมันจะกลับไปเสพมันต้องใช้พลังใจอย่างสูงซึ่งตรงนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจก็จะประนามแล้วไหนมึงบอกจะเลิก มึงพูดไม่เป็นพูดแล้วก็สัมพันธภาพเสียดังนั้นถ้าเขาสัญญิงสัญญาอะไรเนี่ย ก็ก็ก็ไม่ต้องถือว่าเป็นจริงเป็นจังนะฮะยิ่งถ้าคนไหนสัญญายิ่งผมเจออย่างคนไข้ที่เขามาบำบัดเรื่องบุหรี่ถ้าคนไหนบอกว่าผมเลิกแน่นอนบุหรี่แล้วเลิกมาหลายครั้งแล้วเลิกไม่ได้เขาจะเริ่มเสียศรัทธาในตัวเองเมื่อเสียศรัทธาในตัวเองมุมมองต่อตัวเองมันไม่ดีเขาเลย self-image ไม่ดีเนี่ยความรู้สึกต่อตนเองไม่ดีตรงนี้แหละครับมันจะทำให้เลิกไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าเขาเลิกครั้งแรกนะครับการเลิกที่สำคัญที่สุดคือให้กำลังใจ ลูกทำได้ลูกลูกยังมีอนาคตลูกเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ลูกยอดเยี่ยมลูกตรงนี้ครับคำพูดตอกย้ำทุกวันนี้เขาเรียก affirmation นะฮะการตอบย้ำคำพูดดีที่ทุกวันแน่นอนเมื่อมันคำพูดมันดีมันได้ความรู้สึกครับ อ๋อเพื่อนรันพรุ่งนี้ว่างไหมเหรอฮะ เอ่อก็เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์นะเพื่อนเนาะพอดีถามมาในไลน์ก็ได้นะแต่พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางไปเลี้ยงรุ่นที่ที่สปลเนาะสวัสดีทุกท่านอยู่ด้วยกันถ้าว่างเมื่อไหร่บอกด้วยโอเคได้ครับเพื่อนรันครับถ้าดูไลฟ์อยู่นะฮะ เอ่อครับ เพราะว่าผมขอไลฟ์ต่อเลยเนาะสวัสดีคุณศิริรัตน์นะครับโอ้น้องบอยยังอยู่ด้วยกัน <laughs> อาบัวคำก็มานะฮะ น้องบอยโอ้สายครูคุณอมรรัตน์นี่อสมดีเด่น นพดลว้าว น้อง น้องนุกนะฮะโค้ชเก๋ก็อยู่ด้วยขอบคุณมากๆเลยครับโค้ชเก๋ไอดอลของผมวันนี้ผมไลฟ์เรื่องของสารระเหยเนาะซึ่งเป็นสารเสพติดที่กลับเข้ามานะท่าน ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในวงการของของการบำบัดท่านใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ยท่านคงไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันระบาดหนักเพราะมันเป็นสารเสพติดที่ราคาถูกแถมไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายอ่ะขายได้ทุกร้านค้า ดังนั้นวันนี้มันน่ากลัวมากๆสำหรับสารระเหยนะฮะ ซึ่งเด็กเนี่ยอายุน้อยๆทั้งนั้นที่เสพเข้ามาบางคนเสพมาเป็นปีๆท่านคิดดูดิ เขาเอาเครื่องเพชรสแกนไปส่องเด็กที่ดมกาวนะครับปรากฏว่าสมองมันแหว่ง เมื่อสมองมันแหว่งไปแล้วครับไอ้ที่มันแหว่งไปแล้วสมองคนมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้เหมือนเดิมถ้ามันโดนสารเคมีที่รุนแรงแบบนี้เข้าไปนะครับ ครับดังนั้น สิ่งที่ผมจะบอกก็คือนะฮะ การที่จะเราจะไปต่อด้วยกัน นะฮะก็คือการ การที่พ่อแม่หันมาแสดงความรักครับ แน่นอนแสดงความรักแสดงยังไงครับแสดงความรักเนี่ยเขาบอกให้คำพูดอย่างเดียวนี่มันอาจจะน้อยสมมติว่าผมบอกว่าผมรักคุณผมรักคุณ เห็นไหมมันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่แต่ถ้าผมผมรักคุณผมใส่น้ำเสียงเข้าไปนะแล้วก็ผมรักคุณผมกอดคุณเลยเนี่ยผมเพิ่มภาษากายไปด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะแค่ว่าผมรักคุณเนี่ยมันก็มีความหมายละดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ลูกติดกาวนะฮะท่านเปลี่ยนแปลงความรู้สึกข้างในท่านแล้วมันจะส่งออกมาทางพฤติกรรมของท่านความเชื่อและทัศนคติของท่าน ที่ผมอยากจะให้ก็คือต้องไว้ใจเขาก่อนนะครับถึงแม้ลึกๆเราไม่ไว้ใจว่าเขาจะเลิกได้แต่ความเชื่อใจครับความเชื่อใจและให้โอกาสเขามันจะเป็นพลังที่ยอดเยี่ยมเพราะผมเชื่อว่าไม่มีมนุษย์ไหนอยากเป็นคนเลวครับเด็กทุกคนอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนที่ยอดเยี่ยมของพ่อแม่ เพียงแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงนะฮะแล้วบางบ้านเนี่ยแน่นอนครับเราก็เห็นกันอยู่ว่าบางบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีปัญหาทะเลาะกันพ่อติดเหล้าแม่เป็นหนี้ทุกคนเครียดอยู่แล้วเมื่อมาเจอกับลูกที่ดมกาวอีกนะฮะยิ่งเครียดไปใหญ่เลย วันนี้ไม่มีมีแต่คนกำลังไม่ไม่ได้มีใครทักทายถามอะไรผมใช่ไหมครับผมไม่เห็นมีข้อความขึ้นผมก็เลยขออนุญาตไลฟ์แล้วพูดไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับสิบคนที่อยู่ด้วยกันหวังว่าถ้าเป็นประโยชน์ก็ให้ท่านกดไลค์กดแชร์เพราะว่าช่วงนี้ผู้ปกครองหลายคนจนปัญญาครับไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ผมบอกเลยนะถ้ามาบำบัดเราบำบัดสิ่งที่เรียกว่า ซี บี ที ก็คือ Cognitive Behavior Therapy เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของเขาการจัดการกับตัวกระตุ้นเช่นเห็นกาวแล้วแบบอยากดมทำยังไงอันนี้เราเขาจะให้เขารู้ถึงตัวกระตุ้นภายนอกตัวกระตุ้นภายในแต่สิ่งเหล่านี้ครับมันก็ปลายเหตุแล้วเนาะ มันไม่เท่ากับผู้ปกครองดูแลเองอะถ้าเด็กมาบำบัดเนี่ยเขาจะโดนบังคับมาแล้วก็บางทีไม่ได้อยากมาโรงพยาบาลนี้ใครไม่ได้อยากมาแต่ถ้าผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่นะที่มีความรู้นี้อยู่บ้านเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของบ้านได้มีกฎบ้านและก็ไว้ใจกันมากขึ้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกชมลูกบ่อยๆนะฮะมันจะทำให้รากของลูกแข็งแรงผมย้ำเสมอรากของเด็กที่เรียกว่า self concept เนี่ยคืออัตมโนทัศน์ของเขา มันสร้างได้จากผู้ปกครองครับจากครู ดังนั้นวันนี้เด็กๆหลายคนที่ผมเห็นก็คือเขาเรียนไม่เก่งเมื่อไปที่โรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้รับคำชมครับเขารู้สึกไม่มีตัวตนนะฮะเขาก็พยายามแสดงออกอะไรที่เขารู้สึกว่าเขามีตัวตนเขาเจ๋งพอซึ่งง่ายที่สุดก็คือดูดบุหรี่เหมือนเพื่อนมันเจ๋งไง ดมกาวเหมือนเพื่อนโอ้โหมันเจ๋งเท่เว้ยนะดังนั้นวันนี้เขาอยู่ในช่วงของการสร้างบุคลิกภาพของเขาถ้าเขาผ่านช่วงนี้ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวสมองส่วนหน้าเขาโตเต็มที่เขาจะคิดได้เองนะครับว่าการดมกาวเนี่ยมันทำให้สมองเขาเสียถาวรแล้วเขาเป็นคนบ้าถาวร เพื่อนผมคนนึงนะครับเป็นลูกครูเนาะผมเนี่ยเป็นลูกชาวนาซึ่งค่อนข้างยากจนนะฮะโชคดีที่ตอนเป็นเด็กเนี่ยพ่อไม่มียาให้เสพยาบ้า เพื่อนผมวันนี้ทั้งดมกาวทั้งเสพยาบ้าตอนนี้เขาเป็นโรคจิตเภทนะครับก็คือมันต้องมาฉีดยา เอ่อเพื่อรักษาอาการหูแว่วประสาทหลอนซึ่งเป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นจากคนดีๆเป็นลูกคุณครูเนี่ยแหละฮะ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าความจนเนี่ยมันมันช่วยเซฟเราพอสมควรเนาะไม่แน่ผมตอนนั้นถ้าผมมีเงินผมไม่ได้ ไปทำงานตั้งแต่เด็กไม่ไม่ได้เป็นจับกลางเป็นลูกน้องของพี่นพดลอะไรเงี้ย วันนี้ผมก็คงอาจจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ติดยานะฮะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำ ดังนั้นผมโตมาในสิ่งแวดล้อมของบ้านเราเนี่ยผมรู้เลยว่ามัน มันมีอะไรในช่วงนี้นะฮะยาเสพติดมันเยอะ ถ้าเราไม่สนใจแล้วก็มีความรู้เหล่านี้ เพื่อนๆผมหลายคนที่พ่อแม่มีฐานะนะฮะแล้วก็ มีเงินให้ลูกโดยที่ไม่ลูกไม่รู้ไปทำอะไรเนี่ยแน่นอนครับเมื่อมีเงินมันมีโอกาสที่จะไปใช้ ดังนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าท่านจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ครอบครัวสำคัญที่สุดนะฮะผมชอบคำพูดของแม่ชีเทเรซ่านะฮะก็คือถ้าคุณอยากให้ปัญหาสังคมหมดไปแค่อยู่ที่บ้านทำครอบครัวให้อบอุ่นนะฮะแล้วปัญหาสังคมจะหมดไป ดังนั้นวันนี้กลับมาที่บ้านนะครับสิ่งที่ผู้ปกครองต้องทำก็คือหนึ่งรับผิดชอบก่อนเลยครับว่า ทุกๆปัญหาเนี่ยผู้ปกครองเป็นต้นเหตุถ้าไม่รับผิดชอบแบบนี้นะครับไปโยนให้ลูกโยนให้ครูโยนให้ตำรวจไม่ดูแลโยนให้พ่อค้าแม่ขายซึ่งทำไมต้องขายให้ลูกฉันเนี่ย ปัญหาจะไม่ได้รับการแก้ไขครับเพราะว่าเราไม่สามารถไปบังคับอะไรเราไม่สามารถบังคับให้ตำรวจไปจับแม่ค้าที่ขายได้ และสิ่งเสพติดดมกาวเนี่ยถ้าตำรวจจับเป็นคดีความพ่อแม่ก็จะไม่ปลื้มแล้วเพราะลูกมีประวัติอะไรเงี้ยผมคุยกับตำรวจนะฮะแล้วก็ครูถ้าเข้าไปโรงเรียนครูก็อาจจะแบบคุณครูก็ไม่อยากรับรู้เพราะว่าการดูแลเด็กส่วนใหญ่ก็แบบต้องดูแลอยู่แล้วมาเจอกับเด็กกลุ่มเด็กเกเรเนี่ยต้องใช้พลังงานสูงต้องเป็นคุณครูด้วยหัวใจจริงๆดังนั้นวันนี้สิ่งที่จะช่วยเด็กได้มากจริงๆคือที่บ้านครับถ้าวันนี้บ้านมันไม่สามารถอยู่และมีความสุขได้ จบครับทุกอย่าง game over game over เลยดังนั้นวันนี้เราจะมาโทษลูกไม่ได้นะฮะเพราะเด็กสติสัมปชัญญะสมองส่วนหน้ายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่เขาจะใช้สมองส่วนสัญชาตญาณคือสมองส่วนแรกของมนุษย์เนี่ย กับสมองส่วนอารมณ์ในการดำเนินชีวิตเพราะเขายังคิดได้ไม่เต็มที่ หน้าที่คิดออกแบบชีวิตควรเป็นการทำร่วมกับลูกไม่ใช่ออกแบบชีวิตให้นะฮะแต่เป็นการทำร่วมกันด้วยความรับผิดชอบนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมผมแน่นอนนะมันยากผู้ปกครองที่สื่อสารแบบไหนก็จะสื่อสารแบบเดิมๆกับลูกใช่ไหมฮะดังนั้นวันนี้ถ้าเราเคยโดนเลี้ยงมาแบบไหนต้องเปลี่ยนครับ เราจะเป็นในแบบที่พ่อแม่เลี้ยงเรามา ดังนั้นวันนี้ถ้าพ่อแม่เราเลี้ยงเรามาแบบไหนเราด่าเราแบบไหนเราไม่ชอบเนี่ยส่วนมากเขาบอกเราจะไปทำกับลูกเพราะประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่รุนแรงเนี่ยมันจะฝังไปในจิตใต้สำนึกของเราอย่างเช่นพ่อแม่เราเลี้ยงมาแบบตีเนี่ยส่วนมากเราก็จะตีลูกเรานะฮะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับบางคนนะฮะหรือว่าเลี้ยงมาแบบดุแบบด่าตะคอกใช้อำนาจเนี่ยเราก็จะทำแบบนั้นกับลูกเราปรากฏว่าเนี่ยสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยทุกอย่างที่เราได้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูรับรู้ด้วยมันอยู่ในตัวเราหมดเลย ดังนั้นวันนี้ถ้าจะเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนที่ตัวเรานะฮะเปลี่ยนเป็นจากด่าเป็นคำถามที่ทรงพลังก็คือสมมติอ่ะเพราะอะไรลูกถึงเสพถ้าลูกเสพแบบนี้ต่อไปอีก หนึ่งปีจะเกิดอะไรขึ้นเด็กอาจจะรู้นะฮะสองปีสามปีถ้าลูกเลิกได้แล้วอะไรจะดีขึ้นลูกอยากมีชีวิตแบบไหนอยากเป็นอะไร อยากเป็นเหมือนใครซึ่งคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ผู้ปกครองควรถามนะฮะแต่สิ่งที่แม่ทำคือด่าด่านี่เสียความสัมพันธ์เมื่อเสียความสัมพันธ์ครับเละฮะเด็กจะไม่อยากเข้าบ้านยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะดังนั้นวันนี้เรื่องนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่า ผู้ปกครองมีส่วน เยอะๆมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะคนที่กลุ้มใจที่สุดในบ้านก็คือแม่ครับซึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างพ่อกับลูกนะฮะพ่อเมื่อเครียดเรื่องลูกเครียดเรื่องหนี้สินพ่อก็กินเหล้าเพราะพ่อก็ทำได้ดีที่สุดเท่านั้นเนาะแต่ถ้าวันนี้พ่อคนไหนหันมาเอ้ยเพื่อลูกนะเพื่อลูกเพื่อใครสักคนเนี่ย ฉันจะเปลี่ยนแปลงครอบครัวนั้นจะไปได้ครับผมเห็นพ่อคนหนึ่งนะฮะ น่ารักมากๆเลยก็คือ ลูกสาวเขาพยายามเลิกบุหรี่มาหลายครั้ง แต่ก็เลิกไม่ได้วันหนึ่งเลิกสาวกลับจากโรงเรียนที่ชื่อว่าโรงเรียนสัตยาไสของดอกเตอร์อาจองค์เนาะ ก็เขาขยันขยอที่จะให้ของขวัญกับลูกแต่ลูกก็บอกว่าคุณพ่อ หนูได้เกิดเป็นลูกคุณพ่อหนูก็แบบมีความสุขแล้วค่ะ ถ้าคุณพ่อเลิกบุหรี่ให้หนู ได้ไหมคะหนูอยากอยู่กับคุณพ่อนานๆหนูรักคุณพ่อเด็กคนนี้สามารถทำให้พ่อเลิกสูบบุหรี่ได้เลยนะครับ วันนี้มีใครทักทายผมหรือเปล่าผมไม่เห็นอะไรนะครับผมก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆนะฮะแต่ต้องขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกัน วันนี้ก็คงจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับที่ท่านที่เข้ามาใหม่ผมย้อนให้นิดนึงว่าวันนี้ผมไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องผมไปเจอคุณแม่คนหนึ่งที่ตลาดนัดเนาะแล้วเขามาถามผมว่าลูกเขาติดกาว สาม เค เนี่ยจะทำยังไง ผมก็เลยฟังเขาอย่างเดียวนะฮะตอนตอนคนทุกข์เนี่ยเราเราอย่าไปบอกอะไรเขาเขาจะไม่รับนะครับสิ่งที่เราทำได้คือฟัง นะฮะแล้ววันนี้ผมก็ขอไลฟ์นี้ส่งเข้าไปและให้กำลังใจว่า ทุกอย่างจะกลับมาได้ครับต้องต้องเราเชื่อก่อนนะครับว่าลูกเราจะกลับมาได้ลูกเราเป็นเด็กดีและลูกเราเป็นเด็กกตัญญูแล้วอย่าคิดว่าลูกเป็นตัวปัญหาครับ ต้องคิดว่านี่คือปัญหาของครอบครัวแล้วเปลี่ยนทั้งครอบครัวอย่าเปลี่ยนเฉพาะลูกนะฮะรับผิดชอบนะฮะคนที่รับผิดชอบจะไม่โทษว่าเป็นเพราะสังคมมันแย่จะไม่บ่นว่าเป็นเพราะครูจะไม่บ่นเป็นเพราะลูกจะไม่บ่นว่าเป็นเพราะผัวจะไม่อ้างว่าฉันไม่มีเวลาคือโทษบ่นอ้างเนี่ยเขาจะไม่ทำฮะเขาจะรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะมีพลังงานในการจัดการแก้ปัญหาดังนั้นเมื่อวันนี้รับผิดชอบเสร็จแล้วหันมาดูแลเราว่าเราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรยังไงเมื่อเราเปลี่ยนตัวเราแล้วสิ่งแวดล้อมที่บ้านดีครับเด็กจะอยากกลับบ้านเมื่อเด็กความสัมพันธ์ดีก็สร้างกฎของบ้านร่วมกันนะจะกลับบ้านกี่โมงจะอ่านหนังสือตอนไหนจะเล่นเกมตอนไหนซึ่งถ้าสร้างกฎของบ้านได้มันจะติดเป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมของเด็กในระยะยาวซึ่งมีผลในระยะยาวด้วย นะครับ หลังจากนั้นถ้าเด็กใช้สารเสพติดนะครับก็ ยังไม่ต้องยังไม่ต้องให้ของรางวัลอะไรแบบถ้าเลิกได้อะไรจะให้อะไรเงี้ยคือไม่ต้องตรงนี้มันจะทำให้เด็กมีข้ออ้างแล้วก็ สามารถมีโอกาสไปใช้สารบางคนให้มอเตอร์ไซค์แลกเด็กก็สามารถออกไปหาเพื่อนได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะหรือบางคนแบบ ให้สัญญิงสัญญาอะไรเงี้ยเมื่อทำไม่ได้ตามสัญญาเนี่ยก็เบลมกันเมื่อเบลมกันครับความรู้สึกลบๆเกิดขึ้น เมื่อความรู้สึกลบเกิดขึ้นสมองส่วนอารมณ์ทำงานสมองส่วนคิดส่วนเหตุผลไม่ทำงานสุดท้ายก็กลับไปแย่เหมือนเดิมโทษตัวเองเมื่อโทษตนเองความรู้สึกต่อตนเองไม่ดีความภาคภูมิใจหาย แย่เลยครับรากเน่าสุดท้ายผลลัพธ์ก็เป็นคนที่เป็นปัญหาของสังคมขี้ลักขี้ขโมยกลายเป็นพ่อก็เป็นพ่อที่ไม่มีคุณภาพต่อไปก็วนอยู่อย่างเงี้ยฮะดังนั้นวันนี้ครับเชื่อว่าเสียงนี้นะฮะโอ้ลองมานัดมาด้วยขอบคุณครับท่านวันนี้มาชมผมไลฟ์เรื่อง <laughs> เรื่อง เอ่อการใช้ สาม เค เนาะก็ท่านฟังอยู่เนี่ยก็ฝากท่านด้วยว่ากำชับลูกน้องของท่านนิดนึงนะครับเพราะว่าท่านเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนาะก็กำชับนิดนึงว่าช่วงนี้ให้ ตรวจตาแล้วก็ดูวัยรุ่นในกลุ่มสถานที่รับตาคนนิดนึงแล้วก็ผมฝากท่านถึงเรื่องการดูพ่อค้าแม่ค้าที่ขาย กาวนะครับเพราะว่าวันนี้ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ